สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงสี่แยกบายพาสบ้านบึงนะครับ รถสีเหลืองคันนี้ก็เป็นรถสองแถวหนองลีเฉลิมไทยนะครับ เพื่อนๆที่จะนั่งรถเข้าเมืองก็ยืนโบกรถตรงนี้ได้นะครับ รอรถสองแถวสีเหลืองได้นะครับ วันนี้ผมจะขี่รถเครื่องจากสี่แยกบายพาสบ้านบึงไปโลตัสบ้านสวนนะครับ เลี้ยวซ้ายนี้ก็ไปบางแสนนะครับ ถนนเส้นนี้ที่ตัดขวางตรงนี้เป็นถนนเส้นบายพาสนะครับ ตรงไปก็เข้าเมืองนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปอมตะนครไปกรุงเทพนะครับ ซ้ายมือนี้ก็เป็นร้านขายแก๊สหุงต้มนะครับ ถัดมาก็เป็นอูมองการาดนะครับ โลตัสบ้านสวนก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ป้ายใหญ่ๆเนี่ยครับ นี่คือโลตัสบ้านสวนนะครับ ซ้ายมือนี้ก็เป็นทางเข้าเข้าไปนะครับ พอขี่รถเข้ามาข้างในก็เจอคาเฟ่อเมซอนเป็นด่านแรกเลยนะครับ ซ้ายมือนี้ก็เป็นร้านประดับยนต์นะครับ แล้วก็มีร้านคาแคร์ด้วยนะครับ ล้างอัดฉีดเคลือบสี ตรงนี้ก็จอดมอไซค์ได้นะครับ ในโลตัสบ้านสวนนี้ก็มีโรงหนังเมเจอร์ซินิเพล็กซ์ด้วยนะครับ นี่ครับ ขวามือนี้ก็เป็นที่จอดรถยนต์นะครับ ก็มีให้จอดเยอะนะครับ ซ้ายมือนี้ก็มีร้านขายทุกอย่าง ยี่สิบ ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นรถสายตรวจตำรวจนะครับ ก็ประจำอยู่ที่โลตัสบ้านสวนนะครับ นี่ครับ ถึงแล้วครับ ที่จอดรถเครื่อง โอเคครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ